คนต่อไปนะคะ แคบหมูค่ะ
สู้
ก็แอบรู้สึกว่าแบบจานฉันก็สวยกว่าใครนี่นาในด้านรสชาติมั่นใจกว่าการแข่งเป็นทีมค่ะแคบมั่นใจว่ามันถูกต้อง
แคบหมูครับ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาก็คือหนูไม่เคยทำพุงปลาช่อนมาก่อนค่ะแล้วก็ตอนแรกอะไม่แน่ใจว่ามันคือตรงไหนค่ะ
การแข่งขันรอบที่แล้วคุณคิดว่ามันจืด
ค่ะ
มันเป็นรอบทีมแต่ครั้งนี้คุณแข่งเดี่ยวมั่นใจในรสชาติไหมครับ
รสชาติคิดว่าเครื่องแกงถูกต้องแล้วก็รสชาติถึงค่ะ
มันคือความเห็นของเรา 100% เลยเพราะหนูมั่นใจในรสมือตัวเอง
นี่ก็สุกนะ
แคบหมูเคยเย็บกระทงมาก่อนปะคะ
ไม่เคยเย็บมาก่อนในชีวิตค่ะแต่พอได้เข้ารอบการแข่งขันแล้วมันก็เป็นเสน่ห์ของอาหารไทยก็เลยฝึกทำค่ะ
แต่อันนี้เป็นกระทงที่ค่อนข้างสม่ำเสมอที่สุดในการแข่งขันนี้ เนื้อห่อหมกนุ่มเนียน แบบที่ห่อหมกที่ดีควรจะเป็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนข้อ 2 เนื้อพุงปลาเป็นชิ้นสวยไม่มีกลิ่นคาวครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับรสชาตินะครับ ก็อร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยแต่รูปมาแล้วจูบก็ต้องหอมด้วยสิคะเขาชมทุกอย่างเลยแล้วก็กระทงก็สวยด้วยวันนี้เราไม่แย่ไม่แย่แน่ๆ
พี่บอกแล้วว่าทำได้
ขอบคุณค่ะ
สำหรับบททดสอบในรอบนี้นะคะห่อหมกเนื้อพุงปลาช่อนใบยอมาใช้ทดสอบความละเอียดและความแม่นยำของพวกคุณ และแน่นอนนะคะว่า1คนที่ทำออกมาได้ไม่สมบูรณ์แบบจะต้องคืนผ้ากันเปื้อนและกลับบ้าน
สุดใจแป้วทีมเราทั้งทีมฮะทำมาด้วยกันก็ต้องหาคนออกไปคนหนึ่งฮะก็รู้สึกเสียใจครับ
เรารู้ว่าพวกคุณทำอย่างเต็มที่และมีหนึ่งคนที่ทำออกมาได้ดีที่สุด คนนั้นก็คือ
เขาชมทุกอย่างเลยแล้วก็กระทงก็สวยด้วย
หวังมากคือแบบอยากจะเป็นจานที่ดีที่สุดในรายการสักครั้งวะ
ผมลุ้นนะผมอาจจะเป็นตัวเต็งหนึ่งในนั้นนะ
แคบหมูค่ะ
ก็ดีใจค่ะเราฝึกหนักมากจริงๆเราพยายามหนักมาก
Haley Konya, H Group.